สวัสดีครับ กับผมสิบตำรวจตรีทนงศักดิ์ คงดำ รหัสนักศึกษา หกแปดห้าสองสามห้าศูนย์สองศูนย์สามหนึ่ง รายวิชากฎหมายแพ่งสาม รหัสวิชา แอล แอล อาร์ สองสองศูนย์สอง โดยอาจารย์จาตุรงค์เพิ่มรุ่งเรือง โจทก์ นายหนึ่งเป็นบุตรของนายสอง นายสองใช้ให้นายหนึ่งไปช่วยขับรถให้นายสามเพื่อนของตน ระหว่างทางที่ไปรับญาติของนายสาม นายหนึ่งขับรถยนต์โดยประมาท เป็นเหตุให้ไปชนรถยนต์ของนายสี่เสียหาย ดังนี้ นายสี่มาปรึกษาท่านว่าจะเรียกร้องค่าเสียหายจากใครได้บ้าง ท่านจะแนะนำนายสี่อย่างไร จงอธิบายพร้อมยกตัวอย่างประกอบ ความรับผิดของนายหนึ่งผู้ขับรถ ตามหลักกฎหมายแพ่งและพาณิชย์เรื่องละเมิด ผู้ใดจงใจหรือประมาทเลินเล่อทำให้ผู้อื่นโดยผิดกฎหมายจนทำให้เขาเสียหายแก่ชีวิต ร่างกาย อนามัย เสรีภาพ ทรัพย์สิน หรือสิทธิอย่างหนึ่งอย่างใด ผู้นั้นต้องรับผิดใช้ค่าสินไหมทดแทนในกรณีนี้ นายหนึ่งเป็นผู้ขับรถ ขับรถโดยประมาท เป็นเหตุให้รถของนายสี่เสียหาย จึงเข้าองค์ประกอบความรับผิดทางละเมิดโดยตรง นายหนึ่งต้องรับผิดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่นายสี่ เช่น ค่าซ่อมรถ ค่าเสียประโยชน์จากการใช้รถ เป็นต้น ความรับผิดของนายสามเจ้าของรถ แม้นายหนึ่งเป็นผู้กระทำละเมิดโดยตรง แต่ต้องพิจารณาต่อว่านายหนึ่งขับรถในฐานะใด ข้อเท็จจริงปรากฏว่า นายสองใช้ให้นายหนึ่งไปช่วยขับรถให้นายสาม นายหนึ่งกำลังปฏิบัติงานเพื่อประโยชน์ของนายสามที่ไปรับญาติของนายสาม ลักษณะเช่นนี้เข้าหลักความรับผิดของผู้ใช้ให้ทำการ กล่าวคือ ผู้ใดใช้บุคคลอื่นกระทำงานให้ตน และบุคคลนั้นกระทำละเมิดในทางการที่จ้างหรือใช้ให้ทำ ผู้ใช้ให้ทำการต้องร่วมรับผิดด้วย ดังนั้น นายสามถือเป็นผู้ใช้ให้ทำการ นายหนึ่งเป็นผู้ปฏิบัติงานให้ ความเสียหายเกิดขึ้นระหว่างปฏิบัติหน้าที่ขับรถให้ นายสามจึงต้องร่วมรับผิดกับนายหนึ่งในการชดใช้ค่าเสียหายแก่นายสี่ด้วย ความรับผิดของนายสอง บิดาของนายหนึ่ง นายสองซึ่งเป็นผู้ใช้นายหนึ่งไปช่วยงาน จะต้องรับผิดด้วยหรือไม่ ต้องพิจารณาว่า นายสองไม่ได้เป็นผู้ได้รับประโยชน์จากการขับรถ เพียงแต่เป็นผู้บอกหรือขอให้นายหนึ่งไปช่วยเพื่อน การขับรถเป็นการทำงานให้นายสามไม่ใช่นายสอง จึงไม่เข้าเงื่อนไขผู้ใช้ให้ทำการ ในทางกฎหมายละเมิดโดยตรง เว้นแต่จะพิสูจน์ได้ว่า นายหนึ่งยังเป็นผู้เยาว์ นายสองเป็นผู้ปกครอง กรณีนี้ผู้ปกครองจะต้องรับผิด แต่ถ้าเป็นผู้บรรลุนิติภาวะแล้ว โดยหลักแล้วนายสองไม่ต้องรับผิด แนวทางแนะนำแก่นายสี่ หากนายสี่มาปรึกษาควรแนะนำว่า สามารถเรียกร้องค่าเสียหายได้จากบุคคลดังต่อไปนี้ หนึ่ง นายหนึ่ง ผู้ขับรถโดยประมาท เป็นผู้ทำละเมิดโดยตรง สอง นายสาม ผู้ใช้ให้ทำการ ต้องร่วมรับผิดในผลแห่งการละเมิดที่เกิดขึ้นระหว่างปฏิบัติงาน โดยนายสี่มีสิทธิฟ้องเรียกค่าเสียสินไหมทดแทนจากทั้งสองคนร่วมกันหรือเลือกฟ้องคนใดคนหนึ่งก่อนก็ได้ ตามหลักลูกหนี้ร่วม ส่วนนายสองโดยหลักไม่ต้องรับผิด เว้นแต่มีข้อเท็จจริงพิเศษ เช่น นายหนึ่งเป็นผู้เยาว์ หรืออยู่ในความดูแลโดยตรง สรุปคือ เหตุการณ์นี้เป็นการละเมิดการขับรถโดยประมาท นายหนึ่งจะต้องรับผิดโดยตรง ส่วนนายสามในฐานะผู้ใช้ให้ทำการต้องร่วมรับผิดด้วย ส่วนนายสองไม่ต้องรับผิดตามหลักทั่วไป ดังนั้นนายสี่สามารถเรียกค่าเสียหายจากนายหนึ่งและนายสามได้ตามกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ เรื่องละเมิดและความรับผิดของผู้ใช้ให้ทำการ กระผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ